สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาจับเทพนะครับในเขตจับมาสุดท้ายกัน อันนี้จะเป็นเซิร์ฟหกสองหกนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะฮะผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมและชมคลิปอยู่ที่ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับผมไปลุยกันเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยมีตั๋วอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใบนะฮะแต่ว่าผมจะสุ่มแค่ประมาณร้อยเดียวพอนะครับผมอีกเจ็ดสิบเจ็ดใบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับรอบถัดไปแล้วกันนะฮะผมไม่อยากให้มันหมดคลังนะเดี๋ยวดูก่อนนะอ่ะก็สำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมมี เคนทารอสนะได้เคนทารอสมานะครับโอ้ กิจกรรมสภาพอากาศก็จะมีลาติออสลาติอาร์ตนะ อ่ะเรามาดูกันว่านี่จะได้ตัวอะไรนะครับผม หรือไม่ได้นะครับร้อยใบเนี่ยสุ่มเยอะก็ไม่ค่อยได้นะแปลกๆอ่ะไปแล้วห้าใบครับยังเกลืออยู่เลยนะครับผมตรงนี้ อ่ะ อี พี ที่แล้วรู้สึกว่าจะได้เคนทารอสมานะครับเซิร์ฟนี้นะ ได้เคนทารอสมานะฮะ เซิร์ฟนี้อยากได้ไคโอกาใต้ทะเลมากเลย อืม ผมได้เคนทารอสกับเอนเต้ผีมานะครับไอดีนี้ โหไม่ออกเลยว่ะเพื่อน สิบใบแล้วนะ อ่ะใบที่สิบนะครับ อยู่รีใบที่สิบก่อน โอ้โหไม่ได้เลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น อ่ะไม่เป็นไรครับก็ต่อกันเลยนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ สิบเอ็ดใบก็แล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องมา ไม่นานเกินรอหรอกเพื่อนเอ้ย อ่ะกดไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มา <laughs> โอเค เหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่ใบนะครับ อ่ะต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ยังไม่มานะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม อ่ะ ผมก็มองจอผมมองด้านซ้ายอย่างเดียวตอนนี้นะครับผม ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โผล่มานี่คือได้นะ ยังไม่มาครับ <laughs> ยังไม่มา อ่ะเคลียร์ก่อนมาแล้วครับ สัตว์เลี้ยงมันชอบเต็มกระเป๋านะ โอเค ยังไม่ได้นะครับผมตรงนี้ โอ้ยยังไม่ได้ครับสุ่มต่อไป โอเค อ่ะหมดไปแล้วยี่สิบใบนะครับผม ก็ยังไม่ได้นะ อ่ะเรายังเหลือตั้งแปดสิบใบนะเอาดิ หมดไปแล้วยี่สิบใบนะครับผมเหลืออีกแปดสิบใบนะครับ ก็ยังเกลืออยู่นะ ไม่มาเลยนะ ไป หนึ่งในห้าแล้วนะครับของ เฮ้ย มาแล้วนี่ไง เอามาแล้วครับ บาคุกาเมะครับ ด้านซ้าย โอ้โห ยืนหันหลังให้โคตรเท่เลยครับ โอ้โห บาคุกาเมะครับ จัดเลยครับ รออะไรล่ะครับผม อื้อหือ เซิร์ฟนี้ได้ทีมไฟสองตัวนะถ้าได้เนี่ยนะครับ แล้วก็ได้เทนทารอสอีก หูขาดไคโอก้าตัวเดียว เอ้ย นี่ไงมาแล้ว หูเสียดายว่าขาดไคโอก้าตัวเดียวครับ ไม่รู้จะได้ไหมอะ หรือจะเอาเจ็ดสิบเจ็ดตั๋วไปสุ่มตอนเที่ยงคืนดีวะแบบ ตอนแรกว่าจะกะจะไม่เล่นเที่ยงคืนนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลงไป เอ้ย โห อ่ะ ลองดูครับว่าจะได้ไหมนะครับ เอาได้เลยครับ โอ้โห ทีเดียวได้เลยนะครับ บาคุกาเมะนะครับผม ก็โปเกมอนมังกรนะครับ อันนี้เป็นมังกรไฟนะฮะ อย่างเท่เลยนะครับ โอ้ อย่างเฟี้ยวนะฮะผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ แล้วก็ให้ดู skill ด้วยโคตรเท่เลยตัวนี้นะฮะ มันใช้หนังสือไกรอนสองร้อยชิ้นในการแลกกิจกรรมปาฏิหาริย์นะ สำหรับใครที่ไม่ได้จากกิจกรรมตรงนี้ก็สามารถใช้หนังสือไกรอนแลกได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาทุกอาทิตย์นะ มันก็จะสุ่มๆกันมาแหละนะครับ อ่ะ ถือว่าดีอยู่นะ ก็ได้มาอยู่นะครับตรงนี้ ก็ใช้ไปแค่ ยี่สิบสาม ใบเองนะฮะ ถือว่าคุ้มนะ ยี่สิบสาม ใบเนี่ยออกหนึ่งตัวนะฮะ อ่ะ เราลุ้นกันว่าอีกเจ็ดสิบกว่าใบเนี่ยนะฮะ เราจะมีตัวอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะ ตรงนี้ อ่ะ ลองดูนะครับผม สำหรับตรงนี้นะ ไปเรื่อยเลยนะครับผม อ่ะ หมดไปแล้วครับ ยี่สิบหก ใบ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด ใบแล้วนะครับผม กดไปเรื่อยๆ อีกสามใบครบสามสิบนะครับผม เฮ้ย อีกสองใบครับ มาครบสามสิบแล้ว ก็เดินทางมาหนึ่งในสามแล้วนะครับ โอ้โห กดเยอะว่าใช่ว่าจะได้นะ แต่ว่ามันก็ต้องลองบางคนแบบ เออ ก็อยากลองอ่ะ <laughs> โอเคครับ หมดไปแล้วสามสิบใบนะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งในสามครับ ได้มา เฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับผม ลาติ อันนี้น่าจะลาติอาร์ตนะครับ ตัวแดงนะ โอ้โห จับเลยครับ จับเลย จับเลย จับไว้เก็บไว้นะฮะ เอ้ย นี่มาแล้ว จับไว้เก็บไว้ จริงๆเซิร์ฟนี้ผมก็มีแล้วนะครับ ลาติอาร์ตเนี่ย แต่ว่าผมแค่จับไว้ไปวิจัยเฉย เหมือนอีกเซิร์ฟนึงอะที่ผมจับอะผมก็ได้ลาติออส ผมก็เก็บไว้วิจัยนะ อืม ก็ผมมีครบหมดแล้วนะฮะ อ่าโอเคครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าดีได้โดคุกาเมะมานะ อ่ะ จับไปเลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เรายังเหลือตั้งห้าสิบหกสิบใบนะนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้สุ่มได้ลุ้นอยู่นะ พูดถึงนะครับ ไม่ใช่ว่าปิดกั้นโอกาสนะ ลองดูก่อน สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีฮีทรานมานะครับ แล้วอีกสัปดาห์หนึ่งจะมีลูเกียนะ ใครที่รอทำ master เนี่ยก็จัดเลย แต่ที่แน่ๆนะผมจัดฮีทรานแน่นอนนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่มีฮีทรานนะ ผมจะทำ master เล่นนะครับ เป็น full team ไฟนะครับ ตามที่น้องๆอยากจะดูนะ อันนี้ผมทำให้เลยนะ ผมสังเคราะห์ฮีทรานให้เลย จริงๆผมไม่ได้กะจะเล่นฮีทรานด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าให้เทียบกันระหว่างกราดอนเนี่ย กราดอนล่างปกติเนี่ยมัน late game ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยครับได้มาละ ลาติออส เอลาติอาสนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า buff พวก buff เพิ่มเกราะเพิ่มเลือดนะฮะ ถ้าลาติออสจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกนี้ครับผม ก็ได้ผลดีนะครับ ถ้าเกิดเอาไปเล่นกับมิวทูเกราะนะ แต่ต้องทำเป็น master ก่อน เฮ้ย ได้อีกแล้วอะ <laughs> โอ้ย มาติดกันเลยวะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่เอาแล้วนะ เพราะว่า อ่า ผมได้มาแล้วไงนะฮะ เดี๋ยวเราก็ให้มันจับให้เลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ จับไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไรนะฮะ ขี้เกียจเข้าไปจับแล้วเสียเวลานะฮะ อ่ะ ตอนนี้ตั๋วเราก็ยังเหลือตั้งร้อยสี่สิบใบนะ โอ้หกสิบ ยังสุ่มได้ตั้งหกสิบกว่าใบนะฮะผมไปเรื่อยๆ ก็สุ่มจนกว่าจะเหลือเจ็ดสิบเจ็ดใบนะ อืม เดี๋ยวเจ็ดสิบเจ็ดใบเนี่ย เดี๋ยว อ่า พิจารณาอีกทีนึงว่าผมจะสุ่มตอนที่ก่อนเที่ยงคืนไหมนะฮะ หรือจะสุ่มหลังเที่ยงคืนไปลุ้นๆเอาสนุกๆนะ แต่ว่าสภาพอากาศในวันนี้มีแค่หมอกทึบเท่านั้นนะครับ เวลานี้เท่านั้นด้วย ก็หมดจากนี้ไม่มีแล้วนะ ก็เจอกันทีวันที่อีกวันหนึ่งเลยนะครับผม อ่ะโอเค ก็ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่สี่สิบใบนะ จัดไปหกสิบแล้วนะครับ อ่ะ กดไปเรื่อยๆนะ อ่ะโอเคครับ ก็จัดไปเจ็ดสิบใบแล้วนะฮะ ก็ยังไม่มีตัวอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ต่อเลยเรื่อยๆครับ เหลือตั้งสามสิบใบนะนะครับผม ยังพอได้อยู่ อ่าโอเคครับ เหลือยี่สิบใบนะครับผม ก็จัดไปแล้วแปดสิบนะครับผม ลงท้ายด้วยเจ็ดนะครับ ไปเลยนะฮะ อ่ะกดไปเรื่อยๆ สุดๆแล้วแหละ อ่ะโอเคครับ ก็เก้าสิบใบแล้วนะครับผม สิบใบสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับผม นะลุยเลยนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ ให้ครบ เก้าใบมาจัดไป อ่ะเหลือนิดเดียวนะครับ แปดใบเท่านั้นนะครับ มา เจ็ดใบ อ่ะหกใบสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนจะไม่มีตัวอะไรเพิ่มแล้วนะเนี่ย ได้มาบาคุกาเมะกับลาติอาร์ต ลาติอาร์ตนะครับผม สองตัวนะครับ มังกรทั้งคู่เลยนะ อืม อันนั้นมังกรเพียวนี่อันนึงมังกรไฟนะ โอเค สี่ใบนะครับผม จบจบแล้วนะฮะ จะครบแล้วนะครับผมตัวนี้ ท้ายละ อ่ะมานะครับผม สองใบ อ่ะโอเคใบสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่ะรีกันเลย อ่ะโอเค ก็ได้มาแค่นี้นะครับ อ่ะสรุปรวมเลยแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เราได้มาในกิจกรรมสี่วันที่ผ่านมามีตัวอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เซิร์ฟอ่าหกสองหกนะครับผมในส่วนของหกสองหกเนี่ยนะครับตัวแรกที่เราได้มานะครับผมให้ดูก่อนนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยคาตาน่า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับแล้วก็ที่ได้มาเมื่อวานก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับอ่านี่เลย ตัวเอนเต้ผีแล้วก็บาคุกาเมะนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ